สวัสดีครับแอดมินโอ๊ตกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ ยกน้ำซุปน้ำสต๊อกครับ
น้ำสต๊อกอ๋อวันนี้มีน้ำสต๊อกโอ้โห
วันนี้
มันมันคือมันคือเมนูอะไรครับเนี่ย
ทำน้ำ เดี๋ยวเราทำหัวปลาหม้อไฟครับ
หัวปลาหม้อไฟนะครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้เราใส่อะไรบ้างครับ
หัวปลาต้มเผือก
หัวปลาต้มเผือกในในน้ำสต๊อกนี่เราใช้อะไรบ้าง
ครับผม จะมีกะหล่ำปีโครงไก่รากผักชี อ่าแล้วก็พริกไทย
พริกไทยพริกไทยเม็ดใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วก็หอมใหญ่ครับคือก็เหมือนเราปรุงน้ำสต๊อกเนี่ยครับ
หอมใหญ่ อื
เดี๋ยวผมต้องเอาน้ำมันก่อน
ม ครับ โอ้สีสันน่าทานมากเลยครับเนี่ย ครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับกลุ่มของเรานะครับไม่ได้มีแค่เฉพาะสูตรเมนูอาหารสูตรเด็ดอย่างเดียวนะครับแต่ว่า ยังมีดาวเด่นให้ทุกท่านด้วยด้วยได้
โอ้ยร้อน
นำไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถคลิกได้จากลิงก์ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวอักษรวิ่งไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ท่านแอดเข้ามาแล้วก็อยากให้ท่านทักมานิดนึงนะครับว่าท่านสนใจจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับมาจากรายการ เลขเด่นเมนูเด็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เลขท่านเข้าไปในกลุ่มเลยครับผมรับรองว่าเด็ดจริงครับมีทั้งวัน <laughs> ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับรอบสุดท้ายตีหนึ่ง <laughs> เอ๊ะเราพูดถึงอะไรกันอยู่ นะครับ
ครับเราก็ใส่รากผักชีลงไปนะครับ
นะครับแล้วเราก็ใส่รากผักชีลงไป นะครับ ในน้ำซุปคืออันนี้อันนี้ใช้เวลาเคี่ยวนานไหมครับเนี่ยน้ำซุป
อ๋อ นานแล้วครับประมาณสามชั่วโมงแล้ว
อ๋อสามชั่วโมงแล้วโอ้แสดงว่าผมมาสาย
<laughs> ครับผม เราก็เอา
สายแอดโอ๊ตบอกสายทุกงานนะ
หอมใส่ลงไปครับ
เห็ดหอมนะครับ
ชอบกินเห็ดหอมก็ใส่ไปเยอะหน่อย
แต่ว่าอันนี้คือน้ำซุปนี่เราต้มเราต้มแต่โครงไก่เพียวๆเลยกับ
โครงไก่แล้วก็ผักแล้วก็น้ำเห็ดหอมครับน้ำที่เราแช่เห็ดหอม
กับผัก อ๋อแล้วก็น้ำที่เราแช่เห็ดหอมคือเราไม่ปรุงอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้เผือกครับเผือกเราทอด
อ๋อเผือก
ที่เราทอดก็คือ
อ๋อ
เวลาเราลงไปต้มมันจะได้ไม่ยุ่ยเละ
อ๋อ
เราเลยต้องไปทอดก่อน
เอาเผือกมาทอดก่อนแล้วก็ปลา
ครับผม ปลานี่ก็เหมือนกันเราทอดก่อน เพื่อ
อันนี้อันนี้อันนี้คือปลา
หัวปลาเก๋าครับที่เราว่ามันหายไปไหนวันนั้น <laughs> ที่วันนั้นเราทำลวกจิ้มแล้วเราว่าหัวมันหายไปไหน
หัวปลาเก๋าอ๋อ อ่าโอเคโอเคโอเคครับผมเดี๋ยว
นะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ
นี่ครับเราใส่เผือกลงไปก่อน นะครับ
คือที่เราทอดนี่เราทอดให้มันแห้งแล้วก็เวลาเราต้มมันจะได้ไม่เละครับ
อืม
แล้วเราก็เอาใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวความหวานของน้ำสต๊อกน้ำซุปเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเผือก
ครับ
แต่ก็อยู่ในเนื้อปลา
แล้วก็ปลาเนี่ยเราก็ทอดด้วยนะครับ
ครับผม เราไม่ต้องทอดให้กรอบนะครับทอดแค่ว่าพอเหลืองๆพอสุก ดูเหมือนว่าน้ำจะน้อยนะครับเดี๋ยวเราตักน้ำสต๊อก
เติมครับ รู้สึกว่าน้ำสต๊อกเรามีเยอะ
ครับ
โครงไก่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จหลังอัดรายการเสร็จผมขอนะครับ
ได้ครับได้ได้ วันนี้วันแรกครับที่ว่าเรา มีงบในการทำน้ำสต๊อก
ใช่ใช่ว่าปกตินี่คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราเริ่มทำรายการกันมานี่เราไม่มีเลยนะน้ำสต๊อก
อันนี้ก็พริกไทยนะครับใส่ไปหน่อยพริกไทยเม็ดครับ
อ่าครับก็ใส่พริกไทยเม็ดนะครับตำแล้วใส่โรยลงไปหน่อยนะครับ ตามด้วยผักกาดขาว
มันไม่ใหญ่มากเราก็ใส่ลงไปทั้งอย่างนี้เลยครับ
คือจริงๆเนี่ยหัวปลาต้มเผือกเนี่ยอ่า ถ้าเราไม่นับถึงน้ำสต๊อกเนี่ยมันก็เหมือนแกงจืดหัวปลา
ใช่ใช่ครับมันต้มจืดครับ
เพราะว่ามันต้องกินกับน้ำจิ้ม
อันนี้ก็
อันนี้นี่
เหล้าจีนครับเหล้าจีน
เราเราจีนของไทยใช้ไม่ได้นะครับของเราจีน
ครับ น้ำมันงาครับแต่เรายังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตอนที่เราช้อนฟองออก เราต้องรอให้มันเนื้อมันเริ่มดูดซึม
รสชาติ
ใช่ครับผักกาดขาว
เป็นไงเป็นไงโอ้โหเนี่ยครับเริ่มผม เริ่มจะเริ่มจะเริ่มจะเป็นขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้
เราก็เปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
กลับไปดูนะครับน้ำจิ้มนะครับอันนี้น้ำจิ้มเรามีอะไรบ้างครับหน้าตาน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะครับในนี้ หน้าตาครับ มันจะเหมือนกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับในนี้ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็ขิงอ่อนครับ
ขิงอ่อนนี่นะครับ
ครับผมแล้วก็พริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดง
ที่หนูสวนที่หนูแดงครับ
ครับผมแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่น้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลชูรส
อืมนะครับ
ทันไหมครับฟังทันไหม
เอา replay รอบครับ
เดี๋ยว
replay รอบครับ
ก็ในนี้จะมีนะครับคือ รากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดงแล้วก็ขิงอ่อนอันนี้นะครับขิงอ่อน
ครับขิงอ่อนครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นปั่นเสร็จแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมะนาวน้ำตาลทรายชูรสน้ำปลาเต้าเจี้ยว เราใส่เต้าเจี้ยวเยอะหน่อยแล้วก็ใส่น้ำมะนาวเยอะแล้วน้ำปลาน้อยเพราะว่าน้ำปลาบวกกับเต้าเจี้ยวมันจะทำให้เค็มเพราะนั้นเราต้องใส่น้ำปลาน้อยแต่ใส่น้ำมะนาวให้เยอะไว้
ครับผมก็
ครับผม
ชิมไปเลยครับชิมไปปรุงไปครับ
ครับผมแล้วเราก็ปั่นปั่นแบบไม่ต้องละเอียดมากถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบแบบ อ่าละเอียดเกินอยากจะแบบขบเคี้ยวนะครับแนะนำให้เอาขิง กับพริกแล้วก็ซอยเลยครับซอยให้เป็นหยาบๆแล้วเราก็โรยหน้า
อ๋อแล้วก็โรยหน้าลงไปครับผม
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับส่วนผสมของอาหารนะครับแต่ละเมนูแต่ละเมนูนะครับ อ๋อนะฮะอันนี้คืออะไรครับเนี่ยแอดมินโอ๊ต
เผือกบดครับเผือก
เผือกบด
ครับผม
เอาแล้วทำไมเอาเรามีเผือกใส่ไปแล้ว
แล้วครับเราต้องใส่ลงไปให้น้ำมันในนี้ด้วยครับ
อ๋อก็คือลักษณะเหมือนเพิ่มกลิ่นเพิ่มความข้นของน้ำอ๋อ
ใช่ให้มันมีกลิ่นกลิ่นของเผือกครับน้ำ โอเคครับ แล้วก็ เต้าหู้ทอดนะครับ
อ๋อ
คลุกแป้งทอด แต่เราเราครับคลุกแป้งทอดแต่เราจะเอาเป็นอันดับสุดท้ายเลยครับ
ต้องคลุกแป้งใช่ไหมครับ อ๋อ
ครับผม
อันดับสุดท้ายนี่คือหมายถึงว่าเรา
เรา ตอนที่เราต้มผักกาดขาวแล้วก็น้ำซุปซึมเข้าอ่าเผือกที่เราต้มไว้แล้วก็ที่เราทอดไว้แล้วก็ปลาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อก็คือเอาใส่ลงไปในนี้เลย
ใช่ครับ
นี่ผมให้ดูก่อน ตอนนี้ตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นภาพว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่า เอาจริงๆถ้าอยู่ตรงนี้เราก็เริ่มจะได้กลิ่นแล้วกลิ่นของ น่าจะเป็นน้ำสต๊อกแล้วครับ <laughs> โอ้ตอนนี้เริ่มเริ่มได้ที่แล้วนะครับจากที่ผมดู
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราใส่น้ำมันงาแล้วเราก็ลงหม้อได้เลยครับ
อ๋อ นะครับน้ำมันงานะครับใส่ขั้นตอนสุดท้าย
ครับผม โอเคครับ
แล้วแล้วเต้าหู้ทอดนะครับแอดมินโนต
เดี๋ยวเราเอาลงตอนเนี้ยครับเอาลงในหม้อเลยครับ
อ๋อลงในหม้อเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ
ครับ
หน้าตามันออกมาเป็นยังไง นี่โอ้ออกมาแล้วครับ <laughs> รู้สึกหม้อใบนี้คุ้นๆ
ครับผม
เหมือนเหมือนจะเคยเห็นอยู่ในอะไรนะปลาช่อนปลาช่อน
อ่า ครับกระเทียมเจียวโรยครับ
กระเทียมเจียวโรยเข้าไปนะครับ อ๋อนี่เห็นไหม
ครับ
หน้าตาเป็นไงครับ เผือกเต้าหู้ทอดนะครับ หัวปลาหม้อไฟหรือหัวปลาต้มเผือกอ๋อแล้วก็ตามด้วยเนี่ยครับนี่ครับนี่ครับ หอมซอยครับหอมซอยต้นหอมซอย
ใช่ครับ ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ
ครับ กินคู่กับน้ำจิ้มนะครับ
ชิมเลยนะครับเนี่ย